ผมจะพาหลาน3 ขวบของใครก็ได้ พาไปในคืนพรุ่งนี้ไปในที่ที่ผมอยากจะไปพูด เอาเขาขึ้นมาบนเวที เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมจะแกร่งแค่ไหน เราจะเอาเขาขึ้นมาบนโต๊ะนี่ แล้วผมจะแกล้งเขา ผมจะแสดงให้ดูว่าผมแข็งแกร่งขนาดไหน พวกคุณน่ะเป็นแบบนั้นเป๊ะเลย ผมหาเรื่องพวกคุณได้เหมือนกัน พวกอันธพาลทั้งหลาย หาเรื่องกับอะไรก็ได้ที่คุณชอบ นักร้องหรือเพลงอะไรก็ได้ที่คุณชอบ ผมหาเรื่องได้หมด ผมจะล้อครอบครัว ผมจะล้อเพื่อนคุณ ผมจะล้อเกี่ยวกับหนังที่คุณคิดว่ามันเจ๋งที่สุด ผมล้อคุณได้ทั้งนั้น ผมล้อคุณได้ทุกเรื่อง ล้อได้ทั้งเรื่องจมูกคุณ ตาคุณ ฟันคุณ คางคุณ ผมคุณ หูคุณ ข้อศอก หรือว่าเข่าคุณ ทุกอย่างผมล้อได้ ผมล้อคุณได้ทุกเรื่อง มันไม่ยากเลยสักนิดก็เหมือนกับที่คุณล้อผมไง อยากรู้ไหมอะไรคือความแข็งแกร่ง ไปหาคนที่คุณแกล้งสิ แล้วบอกเขาว่าขอโทษ อยากรู้ไหมว่าความแข็งแกร่งเป็นยังไง คุณก็แค่ลองไปหาคนที่แกล้งคุณ แล้วบอกเขาว่า เฮ้ หยุดได้แล้ว ฉันให้อภัยนาย แต่ช่วยหยุดเถอะ นั่นแหละความแข็งแกร่ง ผมอยากให้พวกคุณรู้เอาไว้นะ ความจริงเกี่ยวกับตัวของคุณ ผมไม่สนว่าคุณจะทำงานอะไร ผมไม่แคร์หรอก ผมไม่แคร์ว่าคุณจะฉลาดแค่ไหนเลย ผมไม่แคร์เลย ผมรักและผมเชื่อในตัวของพวกคุณทุกคน ผมไม่แคร์นะถ้าคุณจะลงเอยด้วยการไปเป็นภารโรงในโรงเรียนนี้ เพราะผมจะบอกให้ภารโรงที่โรงเรียนมัธยมปลายของผม เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเป็นนักพูด เขาเปลี่ยนชีวิตของผม เขาบอกผมว่านายน่าจะไปเป็นนักพูดนะ ผมบอกเขาว่าไงรู้ไหมคุณบ้าไปแล้ว เขาก็บอกว่าจริงๆนะนายต้องเป็นนักพูด ผมก็เลยบอกว่าพอสักทีได้ไหม4 เดือนต่อมาเขาบิดแขนผม แล้วผมก็ตอบตกลง ผมพูดต่อหน้าคน10 คน แล้วก็อีก10 คน แล้วก็อีก10จนผมพบว่าผมพูดต่อหน้านักเรียนปี2จำนวน300 คน ใน3 นาทีเด็กผู้หญิงครึ่งหนึ่งถึงกับร้องไห้ออกมา เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กลางห้องปล่อยโฮออกมาแล้วยกมือขึ้นพูดว่าขอโทษนะคะ ขอหนูขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะกอดคุณได้ไหมต่อหน้าทุกคนเธอขึ้นมาบนเวทีและกอดผมซบที่ไหล่ผมแล้วร้องไห้ แล้วเธอกระซิบที่หูนี่ว่าขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ไม่เคยมีใครบอกรักหนู ไม่มีใครเคยบอกว่าหนูสวยในแบบที่หนูเป็นเลย มันเป็นเพราะว่าพ่อแม่ของผมบอกผมเสมอว่าผมงดงาม ผมถึงได้ยังอยู่ตรงนี้ พวกคุณบางคนไม่มีพ่อแม่แบบนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยู่นี่ ผมรักพวกคุณนะ และพวกคุณงดงามในแบบที่คุณเป็น อย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวัง อย่ายอมแพ้